หญิงไก่ขอบวชชีตลอดไป จะบวชชีตลอดชีวิต หญิงไก่ยันบริสุทธิ์ พบตำรวจกองปราบร้องขอความเป็นธรรม แจ้งมรดกเสี่ยอสังหาให้พอรัก ลั่น หลังเรื่องจบจะไปบวชชีตลอดชีวิต จากกรณีนายศุภโชค ศุภบัณฑิต นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ พร้อมนายปัจจุคมเจริญรัตน์ทนายความที่เข้าร้องกองบังคับการปราบปราม เพื่อขอให้สอบสวนข้อเท็จจริง กรณีที่คุณพ่อวัย 75 ปี ซึ่งเป็นทนายความและนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ถูกกลุ่มบุคคลที่น่าจะเป็นขบวนการเข้ามาหลอกลวงจนทำให้สูญเสียทรัพย์สินไปแล้วประมาณ 50 ล้านบาทตามที่เคยเป็นข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 25 ตุลาคม 65 ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร ลินดาหญิงไฮโซ หรือหญิงไก่ นางสาวศรัญญา อุปปาตสันติ อายุ 65 ปี ประธานบริษัทวังหินเรสซิเดนซ์จำกัด และบริษัทเขาใหญ่สวีทจำกัด พร้อมนายเกียรติคุณต้นยางหรือทนายโป้ง เดินทางเข้าพบพลตำรวจโทพิรมเมืองใส รองผู้กำกับการหนึ่ง บังคับบัญชาการปราบปราม เพื่อยื่นเอกสารหลักฐานชี้แจงความบริสุทธิ์ กรณีที่ถูกร้องเรียน นายเกียรติคุณเปิดเผยว่า บุตรชายนายสุรชัยมาร้องขอความเป็นธรรม และมีข่าวตามสื่อต่างๆ ในวันนี้หญิงไก่จึงนำพยานหลักฐานมาชี้แจงและขอความเป็นธรรมกับทางกองปราบว่า สิ่งที่อีกฝ่ายมาร้องเรียนนั้นไม่จริง เพราะยังมีข้อเท็จจริงที่เราจะนำเสนอเพื่อให้พนักงานสอบสวนพิจารณา และคนที่รู้เรื่องนี้มากที่สุดคือนายสุรชัย ทางหญิงไก่อยากจะให้ออกมาพูดความจริง เพราะเรื่องมาถึงขณะนี้ทำไมถึงยังไม่ออกมาพูด หากท้ายที่สุดไม่สามารถคุยกันได้ คงต้องไปพึ่งศาลยุติธรรม วินิจฉัยว่าใครผิด นายกิตติคุณกล่าวต่อว่า ขณะนี้ตัวหญิงไก่เครียดและกังวลจากเรื่องที่ถูกกล่าวหา รวมทั้งยังถูกขุดประวัติเก่าๆ เพราะทุกคนมีโอกาสผิดพลาดกันได้ เรื่องในอดีตศาลก็ได้มีการพิพากษาไปแล้ว สังคมก็ควรจะให้โอกาส ในวันนี้หญิงไก่จึงมาขอความเป็นธรรมในฐานะที่เป็นภรรยาที่จดทะเบียนด้วย รวมทั้งขอให้ผู้ที่มีอำนาจช่วยติดตามนายสุรชัยออกมาพูดความจริงด้วย นายเกียรติคุณกล่าวต่อว่า ส่วนเรื่องจะดำเนินคดีกลับผู้ที่ร้องเรียนหรือไม่นั้น ตนก็เสนอไปแล้ว แต่หญิงไก่เป็นคนให้โอกาสคน จึงยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เพราะคำนึงถึงความปลอดภัยของนายสุรชัยเป็นหลัก แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็คงจะต้องใช้สิทธิตามกฎหมายแน่นอน หญิงไก่กล่าวว่า วันนี้ไม่อยากพูดอะไรมาก ที่ต้องใส่ชุดดำมาในวันนี้ ก็เพราะต้องการไว้ทุกข์ให้กับสื่อบางสื่อที่พยายามขุดเรื่องเก่าของตนขึ้นมา ทั้งๆที่คดีจบไปแล้ว และเรื่องเก่าก็ไม่เป็นความจริงด้วย เสียใจที่ตนทำความดีมาอยู่ตลอด ทำไมต้องมาทำร้ายตนด้วย ทำไปเพื่ออะไร หากปัญหาใหม่ที่กำลังเผชิญอยู่นี้จบสิ้นลง ตั้งใจจะไปโกนหัวบวชตลอดชีวิต ส่วนเรื่องที่นายศุภโชค บุตรชายของนายสุรชัยระบุว่าพ่อผิดปกติ ตอนหลังกลับมาบอกว่าพ่อสบายดี สรุปแล้วคืออะไร ทุกวันนี้ไม่ทราบว่านายสุรชัยอยู่ที่ใด อยากจะให้ออกมา พูดความจริงทุกอย่างจะได้ปรากฏ ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ และมอบหลักฐานให้ตำรวจไปหมดแล้ว หลักฐานต่างๆเหล่านี้ นายสุรชัยเป็นคนเขียนเอง เพราะรู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนทรัพย์สินที่นายสุรชัยให้มานั้น ก็เป็นการให้เพราะความรัก การที่เดินทางมากองปราบในวันนี้ ก็ต้องการให้ตำรวจช่วยตามหานายสุรชัยผู้เป็นสามี เพื่อจะได้ทำการสอบปากคำถึงรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้น หญิงไก่กล่าว